เรื่องที่เราเห็นถึงความจำเป็นก็คือเรื่องให้เขามีความสมดุลในเรื่องพัฒนาการในทุกๆด้าน เพราะว่าเรามีความคิดว่าพื้นฐานการเรียนรู้นั้นมันต้องเกิดจากความสมดุลของร่างกาย เราบอกกับครูอนุบาลเสมอว่าเขาน่าที่จะมองเด็กอนุบาลเหมือนกับดินก้อนหนึ่งที่ต้องค่อยๆปั้นค่อยๆเติมแต่ง จนกระทั่งให้ได้ความสมบูรณ์เพื่อเข้าไปเรียนต่อในระดับประถมศึกษา นั้นสิ่งที่เราเน้นเป็นพิเศษก็คือพยายามให้เขามีนิสัยรักการอ่าน นะส่งเสริมการอ่านให้เขาชอบในการอ่านเพื่อจะได้รักในการเรียนรู้เมื่อโตขึ้น
วันนี้นะคะคุณครูเนี่ยมีภาพนะคะมาให้เด็กๆดู แต่คุณครูยังไม่ได้ให้ดูนะคะ ยังปิดไว้ก่อนว่าเป็นอะไรคุณครูจะทายเด็กๆก่อน คุณครูว่าภาพเนี้ยนะคะเป็นสัตว์เป็นตัวสัตว์ใน พยัญชนะไทยที่เราเคยอ่านเคยอะไรกันเนี่ยเด็กๆลองทายซิว่าภาพนี้จะเป็นสัตว์ตัวไหนในพยัญชนะไทย คุณเจได
ไก่
ไก่นะคะคุณเซิน
นกฮูก
นกฮูกนะคะคุณเอม
เสือ
ทายว่าเสือนะคะคุณหมิวว่าไงคะอะไรคะ
ช้าง
ช้างคุณหมิวบอกว่าช้างเดี๋ยวคุณครูให้แคบลงไปนิดนึงเด็กๆทายสิคะว่าอะไรเอ่ยสี่ตีนเดินมาหลังคามุงกระเบื้อง
นกฮูก
อะไรคะ เด็กๆตอบพร้อมกันเลยค่ะ โอ้เต่านะคะวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนเรื่องต่อเต่ากันเด็กๆตบมือให้ตัวเองหน่อยโอ้ยเก่งมากเลยนะคะการจัดกิจกรรมในห้องเรียนของเด็กปฐมวัยเนี่ยนะคะก็เราก็จะจัดโดยการที่ว่า ให้ความรู้เด็กๆแต่ให้โดยวิธีการที่แบบไม่ได้ให้เด็กท่องจำนะคะคือให้เด็กสามารถจำได้โดยการที่ว่าเกิดจากประสบการณ์ตรงอะค่ะอย่างเช่นสมมุติว่าเราสอนตัวต่อเต่าเราก็จะเอารูปเต่ามาให้เด็กดูพอเอารูปเต่ามาให้เด็กดูเราก็จะสอนลักษณะของเต่าอะไรต่ออะไรเรื่องทั่วๆไปเกี่ยวกับเต่าเสร็จแล้วเราก็จะมีตัวอักษรต่อเต่าให้เด็กซึ่งจะให้เด็กในรูปแบบของการทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะ พยัญชนะต่อเต่าคือตัวนี้ เด็กๆอ่านพร้อมๆกันต่อเต่า เด็กๆลองเขียนบนอากาศซิเขียนยังไงเอ่ยวนหัว วนหัว ลากลงมา ลากขึ้นอยากแล้วก็ลากลงได้ไหมคะ ทำพร้อมๆกัน1 2 3เร็วเขียนบนอากาศเขียนบนอากาศทีนี้ทุกคนเขียนในอากาศได้แล้วเดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆนะคะทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์โดยการให้เด็กๆเอานิ้วมือไปจิ้มกับสีแล้วก็มาแตะให้ไปตามตัวอักษร เดี๋ยวสิ ใส่ต้นไม้ใส่ต้น เด็กๆรู้จักตัวเต่าแล้วรู้จักพยัญชนะตัวต่อเต่าแล้วกิจกรรมสร้างสรรค์ของเราวันนี้นะคะเราจะทำเต่านะเราจะได้เต่าคนละหนึ่งตัวเลยเดี๋ยวครูเสกเต่าให้ก่อน โอมเปี้ยงปิ้ง เด็กๆเห็นเต่ายัง เห็นยังคะเห็นแล้วเต่าตัวนี้นะไม่ธรรมดานะคะเต่าตัวนี้เป็นเต่าวิเศษ มันเป็นนี่มันเป็นกระดาษมันไม่มีชีวิตแต่ว่ามันเดินได้เด็กๆอยากเห็นมันเดินไหม อยากนะคะเด็กๆดูนะคะเต่าของเรามันจะเดินได้นะคะ เห็นไหมเห็นไหมเต่ามันถึงเส้นชัยแล้วเห็นไหมคะเห็นไหมเห็นเด็กๆอยากทำไหม โอ้ยทำไมไวอ่ะโอ้ยยังเสร็จด้านเดียวหนูเอาด้านนี้ ติดประกบกันเอาขาวกับขาวชนกันนั่นแหละนั่นแหละเสร็จแล้วเดี๋ยวให้ครูโอติดเชือกให้เดี๋ยวเอ็มเราเป็นรูดดูซิว่ามันไปไหม การเอาศิลปะสร้างสรรค์เนี่ยนะคะมาให้เด็กได้ปฏิบัติเนี่ย เป็นการสร้างให้เด็กเนี่ยเกิดจินตนาการนะคะเกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินจริงๆแล้วใช้ได้ทุกตัวนะคะไอ้ลักษณะไอ้ศิลปะที่เราเอามาใช้เนี่ย ไม่ใช่เฉพาะต่อเต่าจะเป็นกอไก่จะเป็นขอไข่เป็นตัวอะไรนะคะได้ทุกตัวในพยัญชนะทั้งหมดเนี่ยภาษาไทยเนี่ย44 ตัวเนี่ยก็จะมีรูปสัตว์อยู่12 ตัวเราก็จะเอาอันเนี้ยมาให้เด็กดูแล้วเด็กเขาก็จะสามารถจำได้ว่ามีตัวกอไก่มีคอควายมีงองูอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเด็กเขาสามารถจำได้แล้วว่ามีตัวสัตว์เหล่านี้เราก็สามารถเอาตัวสัตว์พวกนี้มาผูกเป็นเรื่องนิทานนะคะ โดยครูอาจจะผูกเป็นเรื่องนิทานแล้วครูก็เล่าให้เด็กฟัง เพื่อให้เด็กเกิดจินตนาการของเขาเองนะคะพอหลังจากเด็กเกิดจินตนาการของเขาเองแล้วเนี่ยเด็กก็จะสามารถเอาตัวสัตว์ไปร้อยเรียงเป็นเรื่องราวนะคะ สามารถวาดลงไปในกระดาษนะคะ เพื่อให้เกิดเป็นเรื่องราวเป็นนิทาน แล้วเด็กก็สามารถเล่าเรื่องตามรูปภาพที่เขาวาดนะคะ อันนี้ก็เป็นการสร้างนิสัยนะคะ สร้างให้เด็กเนี่ย มีจินตนาการแล้วก็สามารถทำหนังสือของตัวเองได้
เอาเรื่องอะไร เต่าเต่า 1 2 3 3ขา เอาตรงนี้ขาหนึ่ง เนี่ยนะเขา นี่เรา นี่เรา พี่โผนี่เรา อันนี้ดอกทานตะวันอันนี้ดอกไม้ ดอกทานตะวันมีสองอัน
น้ำใสว่าไงคะ
พระอาทิตย์กำลังตกดิน
พระอาทิตย์กำลังตกดิน
ผีเสื้อกำลัง มากินน้ำของดอกไม้
เขาเรียกว่าอะไรน้ำของดอกไม้อะ
น้ำหวาน
ใช่แล้วหนูก็ต้องบอกน้ำหวานสิคะผีเสื้อกำลังมากินน้ำหวานใช่ไหมคะ
มีคนออกมามากมาย ต่อก็กำลังเดินจะหา ต้นไม้มันมาดูต้นไม้เติบโตขึ้น
คนมาดูต้นไม้ต้นไม้เติบโตขึ้น พอเด็กเข้ามาส่งงานนะคะ แล้วก็มาเล่าเรื่องให้เราฟัง เราก็จะได้รับรู้ว่าเด็กเนี่ยเขา รู้อะไรบ้างนะคะ ก็จากการสอนที่ให้เด็กๆทำบิ๊กบุ๊กเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วก็ทำมาหลายปีแล้วนะคะ ผลงานอันเนี้ยคนที่เข้ามาดูงานหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้สึกว่าชอบ แล้วก็บางครั้งเขาก็รู้สึกทึ่งนะว่าเด็กวัยนี้ทำไมเขาทำได้
มุมมองที่ได้มาเห็นโรงเรียนนี้นะคะ ครั้งแรกเลยเนี่ยเราประทับใจคุณครูก่อน เนื่องจากคุณครูทุกคนในโรงเรียนเนี่ยมีความตั้งใจจริง เพราะฉะนั้นพอคุณครูมีความตั้งใจแล้วดิฉันคิดว่า มีอะไรที่จะให้คุณครูก็เต็มที่ที่จะรับ เพราะฉะนั้นก็จึงได้นำโครงการนี้เข้ามาในโรงเรียนนี้ค่ะ โครงการที่นำมาให้นี้คือเราเรียกว่าโครงการปลูกฝังลูกรักเป็นนักอ่านนะคะ เริ่มมาจากก็คือเราคิดว่าการรักการอ่านเด็กประถมเนี่ยมันไม่ประสบความสำเร็จ ก็คิดว่าถ้าเกิดขึ้นจากตั้งแต่เด็กปฐมวัย น่าจะประสบความสำเร็จ
กิจกรรมต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมพี่สอนน้องอ่านนะคะพี่สอนน้องอ่านทางโรงเรียนก็จัดให้มีกิจกรรมนี้ขึ้นโดยการให้เด็ก ประถมปีที่5และ6เนี่ยมาช่วยพาน้องอ่านหนังสือนะคะจะอ่านนิทาน อ่านเรื่องอะไรให้ฟังก็แล้วแต่พี่จะให้น้องเป็นคนเลือก
แต่โอบอุ้ม
จับโหน
อุปถัมภ์
เถาวัลย์
เฟิร์สอ่านด้วย ชาวพสก
แอบหนีพ่อแม่
นิกร
พ่อแม่
ได้ พระหนุนนำ
พี่
เฟิร์สอ่าน
เที่ยวไปในป่า
เห็นไหมซีอ่านตามเดี๋ยวเฟิร์สได้ขนมนะ อาชีพทำ
อาชีพทำ
ป่าน้ำ
ป่าน้ำ
ไม้
ครอบครัวหนึ่ง
อาศัยอยู่
ที่ต้นไทรที่ต้นไทร
ใหญ่ไกล
ใหญ่ไกล
ชายป่า
ในน้ำของ
คนหาก่อนคือลูกช้าง
คนหาก่อนคือลูกช้าง
เต่ากับหมูซ่อนอยู่ที่ไหน
เต่ากับหมูซ่อนอยู่ที่ไหน
วันนี้
วันนี้
มาเที่ยวตลาดน้ำ
มาเที่ยวตลาดน้ำ
แต่เอ๊ะ
แต่เอ๊ะ
อะไรหายไปบ้าง
อะไรหายไปบ้าง
ให้เราสติกเกอร์มาติด
การรักในการเรียนรู้ของเด็กก็เราก็คือ ให้เขา แต่ว่าให้ลักษณะที่ว่าไม่ให้เขาเครียดนะคะให้เขาเรียนรู้ด้วยความ สนุกสนานนะคะให้เขา รู้สึกว่าเขามีความสุขกับการเรียนนะคะอย่างการอ่านเนี่ยเราก็จะให้ลักษณะที่ว่าให้เด็ก เขาสนใจในการที่จะดูหนังสือดูจากรูปภาพดูจากที่ว่าครูเล่าให้ฟังให้ซึมซับไปเรื่อยๆนะคะให้เขาจากการที่ตัวเขาเองพอดูภาพแล้วเขาสามารถเล่าได้โดยที่จริงๆแล้วเขาอ่านไม่ได้หรอกแต่เขาเล่าได้เพราะเขามีจินตนาการนะคะเด็กๆในวัยนี้ถ้าเราส่งเสริมเขา เขาก็จะมีจินตนาการมี ความคิด ที่เขาสามารถคิดออกมาได้คือมันไม่มีผิดไม่มีถูกอะค่ะเด็กเขาก็จะคิดเขาออกมาเขาพูดอะไรเราก็ช่วยเสริมอันไหนที่ดีเราก็เสริมไปอันไหนที่ไม่ดีเราก็อาจจะแนะนำเขาบ้าง
สิ่งที่เห็นได้ชัดถึงการเปลี่ยนแปลง ที่สำคัญคือตอนแรกตัวครูค่ะครูมีความเชื่อ ว่าถ้าเกิดว่าเด็กได้ ฝึกฝนเด็กได้ฝึกปฏิบัติเด็กก็สามารถที่จะเป็นไปตามที่คุณครูต้องการก็คือเขาเริ่มมีนิสัยจิตสำนึกในการรักหนังสือรักที่จะหยิบหนังสือมาให้ครูอ่าน
สิ่งที่เราเห็นก็คือเรื่องของพัฒนาการในเรื่องของการสร้างสรรค์และจินตนาการ ที่ทางอนุบาลได้พัฒนาขึ้นมาเนี่ยเขามีความพร้อม มีจินตนาการมีความคิดในการสร้างสรรค์ ที่จะพัฒนาตัวเองในทุกๆด้านนะดีขึ้นกว่าเด็กที่ไม่ได้รับการพัฒนาในส่วนเหล่านี้มาจากที่อื่นๆที่เข้ามาเรียนอยู่ในระดับประถมศึกษา นั้นสิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้ก็คือว่า เด็กเหล่านี้เนี่ยได้ถูกฝึกได้ถูกพัฒนาเขาจะเติบโตและพัฒนาไปได้เร็วกว่าเด็กอื่นๆการสร้างทัศนคติที่ดีนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่าถ้าเขาไม่ชอบไม่รักไม่ศรัทธาในตัวครูโดยเฉพาะการศึกษาระดับอนุบาลเนี่ยเรามีความเชื่ออย่างว่าครูนั้นต้องเป็นแบบอย่างที่ดีของเด็กแล้วก็จูงใจให้เด็กทำความดี นะพอจูงใจให้เด็กทำความดีแล้วเด็กเขาก็อยากจะทำดีอยากจะมีทัศนคติมีความคิดที่ดีต่อไป สิ่งเหล่านี้ก็จะส่งผลให้เขาสามารถเป็นคนดีสามารถที่จะเติบโตขึ้นไปเป็นผู้ที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนในอนาคตได้นะก็อยู่ที่การเสริมสร้างพัฒนาการตั้งแต่เยาว์วัย